วันนี้นะคะจะมาแชร์ทริคในการบันทึกบัญชีค่าใช้จ่าย 2 ประเภทที่ชื่อเนี่ยแอบคล้ายกันแต่จริงๆแล้วอ่ะ ถูกลงบัญชีอยู่คนละหมวดนะคะ เชื่อว่าน้องๆบัญชีมือใหม่ อาจจะมีการแยกประเภท ค่าใช้จ่าย 2 ตัวเนี้ย แบบสับสนบ้าง เพราะว่า ค่าใช้จ่าย 2 ประเภทเนี้ยค่ะ อยู่คนละประเภทบัญชีเลย อย่างค่าใช้จ่ายค้างจ่าย คำว่าค้างจ่ายเนี่ย แปลว่ากิจการเนี่ยยังไม่ได้จ่าย เพราะกิจการยังไม่ได้จ่าย กิจการมีภาระผูกพันที่ต้องจ่ายในอนาคตแน่นอน เท่ากับว่าค่าใช้จ่ายตัวเนี้ย จะต้องบันทึกเป็นหนี้สินค่ะ ทีนี้ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า คำว่าจ่ายล่วงหน้าเนี่ย กิจการเนี่ย จ่ายไปแล้วแหละ และจะได้ใช้ประโยชน์ ของค่าใช้จ่ายตัวนี้ในอนาคตด้วย พอได้ใช้ประโยชน์ค่าใช้จ่ายตัวนี้ในอนาคต ค่าใช้จ่ายตัวเนี้ย เลยเท่ากับ สินทรัพย์ค่ะ ทีนี้แล้วในชีวิตจริงค่าใช้จ่ายตัวไหนบ้างที่ จัดอยู่ในค้างจ่ายกับถูกจัดในจ่ายล่วงหน้าล่ะคะ ทีเนี้ยเราจะพาไปดูโจทย์กัน อย่างกิจการเนี่ย ได้รับบิลค่าไฟฟ้าเดือนธันวาคม 25x0 จำนวน 5,000 บาท ครบกำหนดจ่ายเดือนมกราคม 25x1 อันนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่ากิจการเนี้ยมีการปิดปีอยู่ที่เดือนมกราคม x0 ถึงธันวา x0 ทีเนี้ยบิลค่าไฟฟ้าเนี่ย มันเป็นของเดือนธันวาคม x0 เนี่ยแหละ แต่ว่ามันจ่ายมกรา x1 คือถามว่ากิจการน่ะ สามารถจ่ายได้ในธันวา x0 ไหม ถ้ากิจการทำได้อะ เราก็จะไม่ต้องตั้งค้างจ่ายใช่ไหมคะ แต่ว่า ในชีวิตจริงมันไม่มีบิล ค่าใช้จ่ายตัวไหนหรอกที่สมมุติครบดิว1ถึง30ใช่ไหมคะ แต่ว่า อยู่ดีๆ31เนี่ยกิจการจ่ายเลย ไม่มีแน่นอน ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันเราง่ายๆ อย่าง บิลค่าโทรศัพท์อย่างเงี้ย เราครบดิวเรายังเป็น1เดือนเลย กิจการเนี่ยมีภาระผูกพันและ ภาระผูกพันว่าจะต้องจ่าย ในอนาคต ในอนาคตในที่นี้ก็หมายถึง เดือนมกราคม x1 ทีเนี้ยเราจะบันทึกบัญชียังไงใช่ไหมคะ เอาสีอื่นดีกว่า สี เขียวก็ได้ ทีนี้ค่าไฟฟ้าใช่ไหมคะ ก็เป็นค่าใช้จ่ายตัวหนึ่ง เราก็เดบิตไปเลย ค่าไฟฟ้า อันนี้มองข้ามลายมือไปนะคะ 5,000 บาท เสร็จแล้วเมื่อกี้เราบอกแล้วว่า ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเนี่ย ถูกจัดอยู่ในหนี้สิน หนี้สินเพิ่มก็ต้องอยู่เครดิต ก็จะเป็น ค่าไฟฟ้าค้างจ่าย ว่า ไปใหญ่แล้ว ทีเนี้ยเราก็จะบันทึกบัญชีค่าไฟฟ้าค้างจ่ายเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูโจทย์ต่อไปของค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะคะ พอในชีวิตจริงที่เราจะเห็นอยู่บ่อยๆเลย ก็จะมาในรูปแบบของค่าเบี้ยประกันชีวิต ทีเนี้ยเราจะเห็นแล้วกิจการเนี่ยจ่ายไปที่ 12,000 แล้ว period ของค่าเบี้ยประกันชีวิตเนี้ยคือมีนา x 0ถึงกุมภา x 1ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่ารอบปิดบัญชีของกิจการอ่ะ คือมกราถึงธันวา ทีเนี้ยในค่าใช้จ่ายตัวเนี้ยมันจะมีส่วนที่อยู่ในค่าใช้จ่าย period ปิดปีก็คือมีนาถึงธันวา มีนาถึงธันวา ตัวใหญ่ไปเป็นตัว มีนาถึงธันวา เนี่ยจะเท่ากับค่าใช้จ่าย แต่ส่วนของมกราถึงกุมภาเนี่ยจะเท่ากับสินทรัพย์แหละ เพราะว่าเราจ่ายล่วงหน้าของ period ใหม่ไป ทีนี้เราจะบันทึกบัญชียังไง โดยส่วนใหญ่เลยนะคะบันทึกบัญชีกันก็จะเป็นก็จะต้องเดบิต ตัวใหญ่มาก นี่แล้วกัน เดบิตค่าเบี้ยประกันชีวิต เมื่อกี้เราบอกละ 12,000 นะคะ ถ้าคิดต่อปีก็ตกเดือนละ 1,000 10 เดือนก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเท่ากับ 10,000 แล้วก็จะเป็นสินทรัพย์ 2,000 ก็คือเอาไอ้ 12,000 เนี่ย หาร 12 เลย เพราะว่ามันคือ 1 ปี ทีนี้ตัวที่เป็นค่าเบี้ยประกันชีวิตที่เป็นค่าใช้จ่ายเนี่ย ก็จะเป็น 10,000 จริงๆโหเขียนแบบนี่มากเลยนะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้นะคะ เคลียร์พื้นที่ให้ ทีนี้ก็จะเหลือสินทรัพย์อยู่ 2,000 ขอย่อๆหน่อยนะคะ ก็จะ ที่ 2,000 แล้วก็จะมีเครดิต จริงๆมันต้องเหลือพื้นที่ให้เครดิตนะ แต่ว่าพื้นที่ไม่เหลือแล้วอะ พื้นที่ไม่เหลือแล้ว อะ อาจารย์ตีมือแล้วแหละ เครดิตไม่เหลือพื้นที่เลย เครดิต เงินสดก็ได้ เงินสด เงินฝาก 12,000 จริงๆมันต้องเยอะอะเนาะ แต่ว่าพื้นที่มันไม่เหลือแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ ส่วนใหญ่ที่เขาทำกันอะ เท่าที่เห็นกิจการทำอะ ก็อาจเวลาได้ค่าใช้จ่ายมา 12,000 ใช่ไหม บางทีก็อาจจะลงไปค่าเบี้ยประกันไปเลย 12,000 นะคะ แล้วพอถึงสิ้นปีอะค่อยมา adjust เอาค่าเบี้ยประกันที่เป็นค่าใช้จ่ายออก 2,000 แล้วก็ไปใส่ไว้ในล่วงหน้า หรือว่านะตอนแรกที่เราได้บิลมา เราจะลงบัญชีแบบนี้เลยก็ได้ มันจะได้ไม่ยุ่งยากตอนเดือนธันวา อันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆในการบันทึกค่าใช้จ่าย 2 ตัวนี้นะคะ ถ้าคลิปแรกผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ